โอเค ต่อไปก็เป็นการเล่นชุด ตัดเป็นพาร์ทครับ กดตัดเป็นพาร์ทเลย นี่เป็นชุดที่มันให้เรามาทดลองเล่นนะครับ ชุดลิต้าไฟ อย่างสวยอ่ะ โอเค <laughs> โอเค นี่ครับชุดใหม่ลิต้า มันเป็นชุดเก่าแหละ มันแก้มันให้เราเล่นอีกเฉยๆในเมื่อมันให้เราเล่นอีก กูก็จะเล่นอีกรอบหนึ่ง ขออภัยครับกูเหนื่อยมากเลย ผมเหนื่อยมากมันอยู่ในตู้เสื้อผ้านำคลิปในตู้เสื้อผ้าน่ะ ทำด้านนอกไว้ได้ไม่ต้องเสียงเหี้ยอะไรเต็มไปหมดครับ ทรมานเว้ย เริ่มได้หรือยัง โทเลติโน โอเค โทเลติโน ปิ้ว โทเลติโนสายฟ้า ปิ้ว โอ้ยฟ้าร้องเว้ย จบคลิปนี้ต้องเลิกทำละ ฟ้าร้องไอ้เหี้ย กูกลืนน้ำลายเลย
任務完了。お待たせいたしました。
โอเค จบ เท่านี้แหละ โอเค เข้ามาประมาณนี้นะครับ มาประมาณนี้ มีอะไรมาขายวะ ชุดใหม่ลิต้าไหม โอเค มันชุดใหม่มาขาย โอเค จบ โอ้ย ใครที่เข้ามาชมฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ